ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ผมพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยบนท้องถนนเหมือนกันนะครับจอย
ค่ะ
ขับรถยนต์กับขับบิ๊กไบค์มีปัญหากันจนทำให้บิ๊กไบค์ลงมาแล้วก็จะเอาหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดใส่ฝั่งคนขับรถยนต์ลองไปดูคลิปฮะ
ผมไม่ตอแหลเพราะคุณนี่อ่ะไม่เป็นไรผมไม่ลงเหตุพยาก็ได้ไม่เป็นไรเพราะกล้องผมมี
อ่าด่าตอแหลด้วย
แล้วคุณอยากจะจะเอาหมวกแล้วคุณจะเอาหมวกมาฟาดผมมันไม่ใช่แล้วหมวกมาฟาดผมมันไม่ใช่คุณโตแล้ว
อ่าด่าเขาด่าตอแหลด้วยนะ แล้วเราจะถือเราจะถือหมวกกันน็อกมาฟาดด้วย
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมลงไปไงไม่เป็นไรไง ไม่ไม่ได้ฟาดครับไม่ได้ฟาดโอเค
ไม่ได้ฟาดแต่ว่า
โอเคไม่เป็นไรก็ก็ไม่เป็นไร
ก็เมื่อกี้เบรกแล้วอยู่ดีก็มาเบิ้ลใส่
นะอ่ะเห็นไหม
อ่าเห็นไหมพี่วุฒิมาดูดิ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่วุฒิ อ่ะพี่ชื่ออะไร ไม่ดูดีหรอก
นี่ฝั่งบิ๊กไบค์มากันสองคนนะครับแล้วฝั่งของคนที่ถ่ายคลิปซึ่งขับรถยนต์เนี่ยชื่อว่าคุณจรุนโรจน์เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ซอยเนินพลับหวานในพื้นที่บางละมุงชลบุรีนะครับบิ๊กไบค์ไม่พอใจที่ตัวของเขาชะลอรถแบบกระทันหันลองฟังเพิ่มเติมดูฮะ
ตอนนี้คันที่สามอ่ะคันที่สามที่แซงผมไปอ่ะปาดหน้าผมเข้าผมก็เลยชะลอรถเมื่อผมชะลอรถเนี่ยผมก็โยกออกแค่แบบนี้เดียวจริงๆตามคลิปที่ที่ที่ทุกคนเห็นเลยครับ แล้วผมก็โยกออกมาหน่อยนึง อ่าคู่กรณีบิ๊กไบค์เนี่ย ไม่พอใจผม ก็เลยอ่าขี่ขี่รถ ประกบข้างผมแล้วก็เบิ้ลรถใส่ผม แล้วก็ด่าทอผมผมเลยเฮ้ยพี่ขับรถอย่างนี้ได้ยังไง พี่ขับอย่างนี้ได้ยังไงรถอ่ะ อ่า มันมีอะไรนะมีรถเข้าเข้าซอยอยู่ อ่าพี่ต้องขี่ช้าๆนะนู่นนี่นั่นแล้วมันบอกว่าแล้วมึงทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ยหยิบหมวกกันน็อกมาก็คือจะฟาดผมเลย
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฝั่งของคุณจรุนโรจน์เนี่ยแกก็อธิบายเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วณตอนนั้นเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันก็คือคันนี้ปาดหน้าเขาไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะเลี้ยวเข้าซอยฝั่งขวามือทำให้ตัวของเขาซึ่งขับรถยนต์มาก็ต้องแตะเบรกแบบกระทันหันนี่จังหวะนี้นะสักพักบิ๊กไบค์ครับคู่กรณีขี่ฝั่งซ้ายประกบคู่มาเลยแล้วก็แซงหน้าไปหันมามองเล็กน้อยเหมือนไม่พอใจนี่จังหวะนี้
อืม ค่ะ
พอตัดสลับไปดูภาพจากกล้องด้านหลังก็จะเห็นชัดเจนว่าบิ๊กไบค์เนี่ยเขาขี่ตามหลังมาพอจังหวะที่รถยนต์เบรกบิ๊กไบค์ก็ชะลอแล้วก็เกือบจะชนทำให้ตัวเขาไม่พอใจเหมือนเสียจังหวะจอย
ค่ะ
จนสุดท้ายนะครับบิ๊กไบค์แซงไปแล้วก็ไปจอดก่อนที่จะลงมา กลายเป็นคลิปที่เราเปิดให้ดูในตอนต้นเอาหมวกกันน็อกจะมาฟาดใส่เขา เพราะฉะนั้นฝั่งคนขับรถยนต์พยายามจะอธิบายว่ามันมีเหตุและผลในการแตะเบรกอยู่
อืม
มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าไปหนึ่งคันอันนี้คือคำอธิบายของฝั่งคนถ่ายคลิปฝั่งของบิ๊กไบค์ว่ายังไงบ้างครับจอย
คือฝั่งของบิ๊กไบค์ชื่อว่านายชนะอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเดินทางมาที่โรงพักเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ หลังจากรู้ว่าฝ่ายของรถยนต์เนี่ยเขามาลงบันทึกประจำวันเอาไว้อะนะ คือเบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวลมันก็เหมือนจากเกิดจากอารมณ์ร้อนแหละ
ครับ
เอาเรื่องของการแตะเบรก เรื่องของการปาดกระทันหันอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ แต่ประเด็นก็คืออารมณ์ร้อนก็เลยทำให้เกิดเป็นพฤติกรรมเหมือนกับว่าจะเอาหมวกกันน็อกไปฟาดเขา เบื้องต้นเนี่ยนะคะ ทางด้านของบิ๊กไบค์หนุ่มคนนี้ก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษนายจรูนโรจน์แล้วก็บอกว่าที่ทำไปพฤติกรรมแบบนั้นน่ะมันเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบค่ะ
เป็นคนชู
เขาเบี่ยงขวานิดนึงไงพี่จะเบี่ยงซ้ายครับผมก็เลยแซงซ้ายไง
อือฮึ
แซงซ้ายอย่าเพิ่งบอกก่อนว่าแซงซ้ายทำอะไร
ที่แซงซ้าย เบิ้ลใส่เขาครับผม
อืมแล้วทำไมเราเราทำไมทำไมเราถึงไปเบิ้ลใส่พี่เขา
ก็โมโหมาอยู่แล้วไงพี่ใช่
เมาหรือเปล่า
โมโห
ไม่เมาครับผม
จริงๆนะ
ไม่จริงๆไม่ไม่เมาแน่นอน
อ่ะสุดท้ายก็มีการขอโทษแล้วก็ให้อภัยกันนะครับถอนบันทึกประจำวันที่ลงเอาไว้ด้วยแล้วก็มีการพูดคุยก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นหรอกมันเพียงแค่หงุดหงิดน่ะเอ๊ะแตะเบรกทำไมตั้งใจจะให้ชนหรือยังไง
ค่ะ ค่ะ เออ
นะฮะเอาใจเย็นๆนะมันสามารถเกิดขึ้นได้บนท้องถนนนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ